คลิปนี้สนับสนุนโดย COBMedia ครับ สวัสดีครับ ผมเขยจาก Channel KoeywithMiew นะครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิว Product ตัวใหม่ที่ผมสนใจมาก ๆ ตัวหนึ่งจากทาง Nanlite นะครับ Product ตัวนี้จะมีชื่อว่า Nanlite Projector Mount for Forza 60 ซึ่งเจ้าตัว Nanlite Projector Mount ตัวนี้นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมสำหรับคนที่มีไฟ Nanlite Forza 60 หรือเป็นตัว Forza 60B อยู่แล้วนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับก็จะช่วยทำให้เราสามารถสร้าง shape ของไฟ ให้ดูน่าสนใจมากขึ้นสำหรับการถ่ายภาพ แล้วก็การถ่ายวิดีโอได้นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับว่าอุปกรณ์เสริมตัวนี้เป็นอุปกรณ์ที่ผมรอคอยมาค่อนข้างจะนานมากๆนะครับ เพราะว่ารูปแบบการทำงานของผมเนี่ยก็จะเป็นการพูด talking head พูดกับกล้องแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของการรีวิวสินค้าต่างๆ ซึ่งเจ้าตัว projector mount ตัวนี้นะครับก็จะมาช่วยทำให้งานของผมมีประสิทธิภาพ แล้วก็ดูน่าสนใจขึ้นมากๆเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยนะครับว่าถ้าเราซื้อเจ้าตัว projector mount ตัวนี้แล้ว เราจะได้อุปกรณ์อะไรมาบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับที่เราจะได้นี่เลยครับ ก็จะเป็นกระเป๋าเคสสำหรับใส่ตัว Projector Mount ตัวนี้เลย แน่นอนนะครับว่าจุดเด่นของทาง Nanlite ก็จะเป็นซิปสีฟ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นแบรนด์ Nanlite ด้านหน้าตรงนี้ แล้วก็อย่างแรกเลยนะครับ เรามาดูที่ในกระเป๋านะครับ อุปกรณ์ชิ้นแรกที่อยู่ในกระเป๋าเนี่ยก็จะเป็นตัว Projector Mount จะมีรูปร่างหน้าตา แบบนี้เลยนะครับนี่แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว gel frame นะครับ จะเอาไว้สำหรับใส่แผ่นเจลสีต่างๆ ได้นะครับ แล้วก็สามารถเอาตัว gel frame ตัวนี้นะครับ ไปใส่ไปที่ด้านหน้าของตัว Projector Mount ตัวนี้ได้เลย แล้วอุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Gobo Frame อุปกรณ์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้ใส่แผ่น Gobo อีกทีนะครับ ซึ่งแผ่น Gobo ก็จะมีลวดลายมาให้ 4 แบบด้วยกัน แผ่นพวกนี้ก็จะเป็นเหล็กทั้งหมดเลย ซึ่งเราสามารถเอาแผ่น Gobo พวกนี้มาใส่ใน Gobo Frame ในนี้แบบนี้ได้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับคือเขาให้กระเป๋าสำหรับใส่ตัว Projector Mount ตัวนี้ ก็จะทำให้เราสามารถพกพาไปใช้งานข้างนอกได้สะดวกมากขึ้นด้วย อันนี้ก็ดีมากๆนะครับที่ทาง Nanlite เขาให้กระเป๋าใบนี้มาให้ด้วย โอเคครับผมแล้วก็สำหรับตัว Projector Mount ตัวนี้นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมที่สามารถใช้งานได้ง่ายมากๆนะครับ เพียงแค่ให้เราเอาตัว Projector Mount ตัวนี้ไปติดเข้ากับไฟ Forza 60 หรือ Forza 60B ก็ได้นะครับ แล้วก็ในคลิปนี้นะครับผมก็จะใช้เป็นไฟ Nanlite Forza 60B ตัวนี้เลยนะครับ ตรงนี้ผมก็จะสามารถปรับค่า Color Temp ของตัวไฟได้ด้วยนะครับ จาก 2,700 เคลวินถึง 6,500 เคลวิน ก็จะทำให้ผมสามารถทำงานได้หลากหลายมากขึ้นนะครับ กับการปรับอุณหภูมิของไฟได้ แล้วก็ขนาดเมาส์ของ Projector Mount ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเมาส์ขนาดเล็กนะครับ จะไม่ใช่แบบ Bowens Mount ที่จะสามารถติดได้ทั่วๆไปนะครับ ตัวนี้จะทำงานได้แค่กับไฟ Forza 60 เท่านั้นนะครับ เพราะว่าจะเป็นเมาส์ขนาดเล็กที่เอาไว้ติดเข้าที่ตัวไฟแบบนี้ได้เลย นะครับ นี่สวยๆเลยนะครับนี่ แล้วก็น้ำหนักของตัว Projector Mount อย่างเดียวนะครับ รวมชิ้นเลนส์แล้วเนี่ย โดยที่ไม่รวมตัวไฟ Nanlite Forza 60 ตัวนี้นะครับ น้ำหนักของตัว Projector Mount ตัวนี้ก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 1.5 กิโลกรัม ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้หนักอะไรมากนะครับสำหรับตัว Projector Mount ตัวนี้ แล้วก็มาถึงวิธีการ setup ของตัว Projector Mount กันนะครับ ซึ่งวิธีการ setup ก็ง่ายมากๆนะครับ เพียงแค่ให้เราเอาตัว Projector Mount มาใส่เข้ากับขาตั้งไฟตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัว Projector Mount เนี่ยก็จะมีขาสำหรับยึดติดกับขาตั้งไฟอีกทีนะครับ เราจะไม่ใช้ขาด้านหลังตรงนี้นะครับ แต่เราจะใช้ตัวขาของ Projector Mount ตัวนี้เพื่อทำการยึดตัวไฟ ลงไปนะครับ แล้วก็พอเราใส่ไฟเรียบร้อยแล้วครับ การ balance น้ำหนักก็จะมีที่ด้านหน้าของตัว Projector Mount นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงขาของ Projector Mount ตัวนี้นะครับ เราสามารถทำการทิ้วขึ้นทิ้วลง แล้วก็ทำการ pan ซ้าย pan ขวาแบบนี้ได้เลย แล้วก็พอเราทำการ setup ตัวไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราเปิดใช้งานตัวไฟ Forza 60B ตัวนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ แล้วก็ตอนนี้ตัวไฟเนี่ยก็ทำงานแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะต้องมาเปิดตัว Projector Mount ตัวนี้ก่อนนะครับ โดยการที่เราจะต้องมาดึงแผ่นสีฟ้าตรง 4 มุมตรงนี้เอาออกให้หมดเลยนะครับ ดึงออก นี่ แล้วเราก็จะได้ไฟที่เป็น shape วงกลมแบบนี้มาเลยนะครับสำหรับวัสดุของตัว Nanlite Projector Mount ตัวนี้นะครับ จะใช้วัสดุเป็นโลหะเคลือบด้วยไนลอน จะมีน้ำหนักที่เบาแล้วก็มีความทนทานแข็งแรงสูง ตัววัสดุที่เป็นไนลอนเนี่ยก็จะช่วยลดความร้อนที่เกิดจากการใช้งานเป็นเวลานานๆได้ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับผู้ใช้งานมากๆนะครับ ที่ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีที่ใส่สำหรับแผ่น gel frame ตัวนี้อยู่นะครับ เราก็สามารถเอาแผ่นเจลมาใส่เข้ากับตัวเหล็กตัวนี้ได้ แล้วก็สามารถเอามาติดไว้ที่ด้านหน้าตัวโปรเจคเตอร์ตัวนี้ได้นะครับ โดยการทำการปลดล็อกน็อตตรงนี้นะครับ พอเราทำการปลดล็อกแล้วนะครับ เราสามารถเอาแผ่น gel frame ตัวนี้ใส่ลงไปในล็อกได้เลย แล้วก็ที่ด้านหน้าของตัวโปรเจคเตอร์ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นชิ้นเลนส์ขนาดใหญ่ ที่จะสามารถบีบลำแสงให้เป็นแบบ spot แบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ความสว่างจากไฟ Nanlite Forza 60B ตัวนี้นะครับ ที่ผ่านออกมาอย่างตัว Projector Mount ก็จะมีความสว่างที่เพิ่มมากขึ้นถึง 17 เท่าเลยทีเดียว แล้วก็ที่ตัวชิ้นเลนส์ด้านในเขาก็จะออกแบบมาให้มีคุณภาพที่สูงนะครับ ก็จะสามารถลดความคลาดเคลื่อน และความผิดเพี้ยนของสีจากแสงไฟที่ผ่านออกมาอย่างตัว Projector Mount ตัวนี้ได้ด้วย แล้วก็องศาการกระจายแสงของตัว Projector Mount ตัวนี้นะครับ ก็จะสามารถกระจายแสงได้ที่มุมขนาด 19 องศา การกระจายแสงก็จะไม่ได้กว้างเท่าไหร่นะครับ ซึ่งถ้าเราต้องการทำให้ตัวไฟเนี่ยมี beam angle ที่ใหญ่มากขึ้นเนี่ย เราก็จะต้องถอยตัวไฟออกไป นะครับ แบบนี้ หรือว่าถ้าเราต้องการให้ไฟมี spot ที่เล็กลงเนี่ย เราก็จะต้องขยับตัว Projector Mount ให้ใกล้วัตถุมากขึ้น โอเคครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ เราจะสังเกตได้ว่าตัว shape ของไฟเนี่ยมันจะเบลอๆนิดหนึ่งนะครับ ในส่วนนี้นะครับเราสามารถทำการปรับโฟกัสของไฟได้ด้วยนะครับ ก็ให้เรามาหมุนที่ น็อตด้านล่างของตัว Projector Mount ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เราขยับตัวชิ้นเลนส์เข้าออกแบบนี้นะครับ ก็จะสามารถดันไปข้างหน้าแล้วก็ดันถอยหลังได้ เพื่อที่จะปรับโฟกัสลำแสงให้มีความคมชัดมากขึ้นได้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะดันให้ตัวไฟเนี่ยมีความคมชัดขึ้น แล้วก็ผมก็จะทำการล็อกตัวโฟกัส Projector Mount ตัวนี้ หรือว่าถ้าใครต้องการให้มันเบลอๆเนี่ยก็สามารถปรับให้มันเบลอได้เหมือนกัน แล้วก็มาถึงจุดเด่นของตัว Projector Mount ตัวนี้นะครับ ก็คือเราสามารถปรับ shape ของไฟได้ด้วยนะครับ โดยการที่ให้เราปรับที่ตัวแผ่นเหล็กสีฟ้าตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ก็ให้เราดัน เข้ามาแบบนี้ได้เลยนะครับสำหรับตัวจับสีฟ้าตรงนี้นะครับ ที่ด้านในเนี่ยก็จะเป็นแผ่นเหล็กไว้กั้นแสงไฟได้นะครับ นี่นะครับเราสามารถปรับให้เป็น shape ไฟแบบไหนก็ได้นะครับ จะเป็นแบบสี่เหลี่ยม หรือว่าจะเป็นแบบสามเหลี่ยม หรือว่าจะเป็นครึ่งวงกลมแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ ก็คือตัว Projector Mount ตัวนี้เนี่ยแสงที่ได้เนี่ยมันจะมีความเคลียร์มากๆนะครับ จะไม่มีแสงที่รั่วออกมาเลยสักนิดเดียว อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ผมชอบมากๆนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเราใช้เป็นตัว barn door มันจะมีแสงที่เล็ดลอดออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ การควบคุมไฟของเราเนี่ยมันก็จะยาก แต่ว่าถ้าเราใช้ตัว Projector Mount ตัวนี้ ก็จะช่วยทำให้เราสามารถควบคุม shape ของไฟ แล้วก็ควบคุมทิศทางของไฟได้ง่ายขึ้นมาก ๆ เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์มาก ๆ นะครับสำหรับตัว Projector Mount ตัวนี้ โอเคครับผม แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านี้นะครับ ก็คือนี่นะครับก็จะมีตัว Gobo ที่เป็นลวดลายต่างๆ มาให้เราเลือกใช้งานถึง 4 แบบด้วยกัน วิธีการใส่ตัวแผ่น Gobo มาอย่างตัว Gobo Frame ตัวนี้นะครับ วิธีการใส่เนี่ยก็ให้เราใส่ลวดลายลงมาให้เป็นแบบกลับหัวนะครับ เพราะว่าตัว Projector Mount เวลาลำแสงที่ผ่านออกมาจากตัวชิ้นเลนส์เนี่ยมันจะกลับหัวทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับอย่างตอนผมกั้นแสงไฟเนี่ยถ้าผมกั้นด้านบน ด้านล่างจะโดนกั้นแทน แล้วก็ให้เราใส่ตัว Gobo Frame เนี่ยลงไปที่ด้านหน้าของแผ่นกั้นแสงตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ พอเราใส่ลงมาแล้วเนี่ยตัวไฟเนี่ยก็จะมีรูปร่างที่เป็นรากไม้แบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เราทำการปรับโฟกัสของ ไฟอีกทีหนึ่งหรือว่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าถ้าใครไม่ชอบให้มันคมเนี่ยเราก็สามารถปรับให้มันเบลอๆได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็แล้วแต่วิธีการใช้งานของแต่ละคน แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน ตัว shape ไฟ นี่นะครับก็จะเป็นหน้าต่าง อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแสงที่ผ่านออกมาจากมูลี่เหตุผลที่ผมเลือกใช้ตัว Nanlite Forza 60B ตัวนี้นะครับ ผมสามารถปรับ Color Temp หรือว่าสามารถปรับอุณหภูมิสีของไฟได้นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นสีส้มเพียงเท่านี้ผมก็จะสามารถปรับ Color Temp จาก 2,700 เคลวินไปถึง 6,500 เคลวินแบบนี้ได้เลย ตอนนี้ผมเปิดกำลังไฟอยู่ที่ 20%เท่านั้นนะครับ ก็จะมีความสว่างที่แรงมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าผมเพิ่มเป็น 100%ก็จะมีความสว่างประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ผมสามารถเลือกใช้เอฟเฟกต์ได้แบบปกติเลยนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ Storm หรือว่าพายุนั่นเองนะครับ ตรงนี้เราก็จะสามารถจำลองไฟให้ออกมาเป็นในรูปแบบที่เราต้องการได้หมดเลย เราจะไม่ใช้แผ่น Gobo Frame ตัวนี้ก็ได้นะครับ ก็ให้เรามาปรับโฟกัส แล้วก็คุม shape ไฟ ให้แสงเล็ดลอดออกมานิดหน่อยแบบนี้ก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่การประยุกต์ใช้ของแต่ละคนเลยนะครับ โอเคครับผมแล้วก็เป็นไงบ้างครับกับเจ้าตัว Nanlite Projector Mount ตัวนี้ ส่วนตัวผมแล้วนะครับ แน่นอนว่าผมชื่นชอบเจ้าตัว Nanlite Projector Mount ตัวนี้มากๆนะครับ เพราะว่าเพียงแค่ผมมีไฟ Nanlite Forza 60 หรือ Forza 60B ผมก็สามารถใช้งานตัวโปรเจคเตอร์ตัวนี้ในการสร้าง shape ไฟหรือว่าสร้าง background สวยๆ ให้กับงานวิดีโอของผมได้แล้วนะครับ ตัว Nanlite Projector Mount ตัวนี้ก็จะมีราคาอยู่ที่ 10,500 บาท ตรงส่วนนี้ผมมองว่าราคาไม่ได้สูงอะไรมากนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเราจะซื้ออุปกรณ์เสริมที่มีคุณภาพแบบนี้ เราก็จะต้องจ่ายในราคาที่สูงมากกว่านี้เยอะมากๆเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ทาง Nanlite เขาก็มีทางเลือกให้เราสามารถจับคู่กับไฟขนาดเล็กแบบนี้ได้เลย แล้วก็รูปแบบการทำงานเนี่ยเราก็จะสามารถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบมากๆนะครับ ไม่ว่าจะใช้ไฟโปรเจคเตอร์ตัวนี้เป็นไฟ Follow ในการตามถ่ายแบบของเราในงานอีเวนต์หรือว่าในงานต่างๆ จะเป็นในส่วนของการเอาแผ่น Gobo มาสร้างลวดลายในการสร้าง background สวยๆ ให้กับงานวิดีโอ หรือว่างานถ่ายภาพของเรา หรือว่าเราจะไม่ใช้แผ่น Gobo แล้วก็สร้างเป็น shape ไฟในการถ่าย Product หรือว่าถ่ายงานโฆษณาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ใครจะเอาตัว Projector Mount ตัวนี้ไปประยุกต์ใช้ในงานอื่นๆ เพื่อให้เหมาะกับการทำงานในรูปแบบของเรา ตัว Projector Mount ตัวนี้ก็สามารถทำงานได้ เรียกว่าทุกรูปแบบเลยก็ว่าได้ แล้วก็แน่นอนนะครับว่าต้องขอบคุณทาง COBMedia ด้วยนะครับ ที่เป็นผู้สนับสนุนหลักสำหรับไฟ Nanlite ทุกดวงในสตูดิโอนี้เลย แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Channel KoeywithMiew ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ